คันหนึ่งอันนี้อะไรนะปอร์เช่หรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวขับไปเลยค่ะ
ได้ปอร์เช่คันหนึ่ง
ปอร์เช่
น้องชื่ออะไรครับ ชื่อน้องขนมหวานแล้วกัน ชื่อน้องขนมหวานจ้า
แกงขนมหวาน
แกงขนมหวานค่ะ
รถเป็นพาหนะเข้ามา
มีอะไรบ้างเอ่ย
<laughs> กล้องสวย สวยปะ
กล้องสวยเราก็สวยด้วย
เออกล้อง กล้องสวยแล้วก็สวยด้วย ติดตามเรากันด้วยนะ จะได้เห็นเตือนไลฟ์สดได้ง่ายขึ้น ฝากติดตามกดติดตามกันไว้ เวลากันมาไลฟ์จะได้เห็นแบบ ไลฟ์ปุ๊บเห็นปั๊บเลย ต้องลด ต้องลด
ขยับมันหน่อยก็ได้
ฟ้าอะไร ต้องลดฟ้าเป็นของขวัญ น่ารักจังเลยขอบคุณจ้า เห็นข้างหน้าพอ คอนแทคก็ไม่ได้ใส่
เหมียวเหมียว
มันมีอันอื่นด้วยนะมึง มาดูนี่ดิ นี่ก็ นี่ โม เอาไหน
ใส่วง
ใส่แว่นก่อน เหมือนกูเหงาอ่ะไอ้สัส นี่กดไม่ได้ ขอบคุณพี่โพนี่จ้า ขอบคุณนะครับ ใครไม่รู้จักน้องคนสวยทั้งสามคนนี่สิแป๊ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด็กเมืองทองจ้า ขอบคุณจ้า ได้ง่ายไหมของขวัญ
เออ
ต้องเข้าแล้วหนึ่งแคท ต้องเข้าแล้วหนึ่ง
มีสมัครไปแล้วอ่ะแต่ไม่ได้ออน
ออนนานไหมครับ จะออนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาไปเที่ยวผับ วันนี้ยอดเยอะมากใช่ วันนี้มากับเพื่อนด้วยไง ขอให้ยอดปังๆจ้ะ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามเรากับด้วยนะ โอเค เดี๋ยวกัดกดติดตามกันโอ้ยขอบคุณค่ะ กัดติดตามแล้วนะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ พี เอส
ชื่ออะไรคะขอทราบชื่อที่รักหน่อยค่ะ
ขอบคุณหัวใจจ้า ขอบคุณหัวใจจ้า
ขอบคุณหัวใจนะคะ
น้องไม่ค่อยได้ออนเหรอครับ ใช่ค่ะ นานๆจะมาทีนึง เพราะว่ามีงานประจำที่ทำอยู่ ชอบให้น้องๆเต้นน่ารักดี อ่ะ ยืนเต้นหน่อยเพื่อน เควินจ้า โอเคค่ะพี่ พรุ่งนี้มาอีกไหม
แบลว่ามึง
พรุ่งนี้เหรอ
แบวมาก
พรุ่งนี้ไม่แน่ใจเลย เพราะพรุ่งนี้กลับกรุงเทพแล้ว โอ้ยอ่อยสายหลุด หลุดสาย
แมวเหมียวเมียวเมียว
อันนี้แก๊งขนมหวานนะคะ
ว่า
แก๊งขนมหวาน
จำไว้นะคะเดี๋ยวเราไปไลฟ์สด
ขอเต้นสามคนเลยได้ไหม อยากจะยั่วจะจะขาดกลัวบิน
<laughs>
กลับกรุงเทพก็ไลฟ์ด้วยสิจะมาเปย์โอ้ได้เลยแป๊บนึงหนูเพิ่มเพื่อนพี่ไปยังเนาะ เพิ่มไว้ก่อน <laughs> มีใครบอกจะเปย์หนูอีก ไหมหนูจะได้เพิ่มเพื่อนไป ผมนี่ติดตามแต่เจอน้องกัดแรกๆเลยโอ้ขอบคุณครับ เป็น เอฟ ซี ของแม็กซิมรุ่นน้อง อ๋อโอเคค่ะพี่ สามสิบนี้เต้นได้จะผ่านไม่บิน เห็นเลื่อนนมอยู่นะไม่โปใช่ไหมไม่โปไม่บิน ทำไมไม่มาปาจีนมั่งพี่จ้างหนูเดี๋ยวหนูไป <laughs> จ้างมาเลยเดี๋ยวไปสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ ปรุงออกด้วยเนี่ย I love
กี่คนแล้ว
หกร้อยเจ็ดร้อยแล้ว
ขอพันขอพันขอพัน
ขอหนึ่งพันคนค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หลินโอ้โอ้โอ้ส่งเต็มเลย
ขอหนึ่งพันขอหนึ่งพันเร็วค่ะ
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วขอบคุณครับ
โอ้
อืมได้เรือ
โอ้
นั่งสปีดโบ๊ท
เอา
ขอบคุณค่ะ
เลยนั่งสปีดโบ๊ท
คือใครจ่ายสาวๆบินไปแน่นอนใช่จ่ายโอนปุ๊บบินไปปั๊บเลย
ใช่ค่ะ
โอนมาแล้วบินไปเลยค่ะ
ช่วงนี้หาตังค์จ่ายค่าเทอมค่ะค่าเทอมแพง
อย่าลืมนะคะแก๊งขนมหวานนะคะ
แปดศูนย์แปดเฟสพัทยาไปเปล่าคะ
แปดสิบแปดเหรอ
หนูไม่น่าจะได้ไปนะแต่ ผับไอเนี่ยแปดศูนย์แปด อี ดี เอ็ม อะ
อ๋อ
เฟสติวัลอะ
เราไปนี่ไง เราไป
เราไปนี่บิ๊กมอลเทน
บิ๊กบิ๊กมอเทน
เอ้ยมันจัดตรงวันกันนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ มันตัดตรงวันกัน
แม่งแข่งแข่งลูกค้าเอาลูกค้ากันแน่เลย
Yeah
ตกใจนะ <laughs> ตกใจอีหยังวะ ตกใจอีหยัง ขอบคุณพี่อุดรค่ะ เต้นหายอดก่อนนะครับ ชอบให้เต้นใช่ไหมอืม ผลไม้ทั้งหมดมีขนาดใหญ่เท่ากันการกินที่ที่สุดพี่น่าจะเป็นฝรั่ง และแปลไทยส่งมา ไปเที่ยวไหน สุราษฎร์เขาบอกไปไหนนะท่าช้างเหรอ
เอออุ้ย ท่าช้างมันอยู่เหนือเลยค่ะ
ที่เขาพิมพ์มาต้องไปไหนแต่ที่กูดูมันเนี่ย
ค่ะ
อะไรวะที่กูบอกตอนแรกอะ
ท่าช้างกรุงเทพก็มีแล้วนะใช่ไหม
ผับอะไรวะ มีแล้วที่ข้าวสาร
ท่าช้างข้าวสารอ่ะ
เออหน้าไปอีไฟบอกได้มาก คิดถึงคนสวย อยากให้น้องมาออนบ่อยๆจัง เอ่อหนูต้องรบกวนพี่ติดตามหนูที่เฟซเพราะหนูจะไปออนเฟซมากกว่า หนูจะไปเฟซมากกว่า ใช่ใช่พรุ่งนี้มาสิท่าช้างเข้าสารใช่ไหม เดี๋ยวหาแนวร่วมก่อน ต้องหาแนวร่วมก่อน
ก่อนนอนคืนนี้ดีกว่า
อืม มาออนนี่ได้ตังค์
ก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมโอนนะคะ
งานคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่ไปเปล่าไปจ้า ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ไอ้นะไอ้นันเหรอ
ฟังไม่ไหวแล้วค่ะ
ได้รถคันหนึ่งขอบคุณค่ะพี่วันดอยขอบคุณพี่พีเอสนะคะขอบคุณค่ะพี่พี่ทุกคนเลย ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดเพิ่มเพื่อนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาบ่อยๆ จะพยายามมาบ่อยๆ แต่จะมาออนตอนอยู่กับเพื่อนอ่ะพี่อุดรไปแล้วเหรอ พี่ไปแล้วเหรอ กดติดใจได้ไหมได้เชกดมาเลยจ้า ครับ โอเคค่ะ พี่ฝันดีนะคะ พี่ค่ะ ชวนเพื่อนไลฟ์ด้วยชวนแล้วไม่รู้เพื่อนจะไลฟ์หรือเปล่า ไลฟ์ไหมมึง
ไลท์
ไลฟ์เออเดี๋ยวรอเจอเพื่อนกันเลย เร็วๆนี้ เดี๋ยวเพื่อนไปสมัครก่อน ขอบคุณพี่ลานหลวงค่ะ ขอบคุณพี่กีโต้ กีโต้อ่านถูกไหม
มาได้ปะ
ขอบคุณค่ะ ชอบให้เต้นใช่ไหม หลับฝันดีนะครับคืนนี้เจอนางฟ้าไอ้น่ารัก กด follow คือติดใจแต่กดใจคือรักงอขอบคุณพี่สาค่ะ ขอบคุณพี่สาคนสวยนะคะ